ต่อไปเป็นการทำเงื่อนปมสายสแตนเลสนะครับ สายสแตนเลสปัจจุบันนี้เป็นที่นิยมที่จะนำมาใส่ในตัวขิมอันเนื่องจากว่าสายสแตนเลสเนี่ย ใช้สะดวกไม่ค่อยขาดง่ายนะครับ ถึงแม้จะเสียงจะสู้สายทองเหลืองไม่ได้ แต่ก็เราก็ใช้กันเนื่องจากความนิยมที่ว่ามันใช้สะดวก สายสแตนเลสการทำเงื่อนปมเป็นเรื่องสำคัญมากเหมือนกันนะครับ มันมีความคมนะครับที่จะทำให้บาดเจ็บได้ง่ายนะครับอันวิธีการที่จะหลีกเลี่ยงตรงนี้ก็ในการทำปมเหมือนทองเหลืองทุกประการนะฮะแต่ว่าใช้รอบเดียวพอสำหรับสายสแตนเลสนะครับ แต่ว่า วิธีการทำเนี่ยเราเราต้อง ให้หัวเนี่ยเขายื่นไปเยอะๆหน่อยนะฮะเพื่ออะไรเพื่อเราจะได้ จับเขา ม้วนเข้ารูปได้ง่ายนะครับไม่ไม่ไม่อ่าเนี่ยมันมันจะแข็งมากนะครับแต่สำหรับเนี่ยใช้สำหรับสแตนเลสนี่ใช้โค้งเดียวพอเลย ไม่จำเป็นต้องสองโค้ง เนี่ยไขว้เลยพันรอบเดียวเป็นน้ำเสร็จ เนื่องจากว่าเขามีความแข็งแรงนะครับไม่ไม่เหมือนสายทองเหลือง นะครับนี่ใช้ได้หมดเลยทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานี่ที่เราทำยาวเนี่ยเพื่อว่าเราจะได้ จัดระบบเขาได้ดีหลังจากทำแล้วเนี่ยเทคนิคก็คือการตัดเจียน ตัดให้เหมาะความความยาวเหมาะสมหางไม่หางไม่งั้นหางจะไม่สวยก็ตัดเช่นเดียวกันนะฮะ นี่คือการช่วยให้การพันง่ายขึ้น เนี่ยครับ ก็ตัด เนี่ยเป็นอันเรียบร้อยแล้วก็คล้องเช่นเดียวกันกับสายทองเหลือง ตัดยาวเช่นเดียวกับสายทองเหลืองทุกประการทั้งหลักเกลียวหลักตอก เนี่ยนะครับสแตนเลสนี่พันรอบเดียวพอ มันก็จะเกิดการขัดกับพื้นเช่นเดียวกันนะสามารถใช้ ใช้อาปม ดันปมได้ ใช้ไม้ตะเกียบ <laughs> ด้ามตะเกียบดันปมได้ให้กระชับกระฉับกระเฉงกับหลักซ้าย ครับนี่คือ